สวัสดีครับ ครับผม ครับท่านจ้อยก็ล่ะครับ วันนี้ผ้า ย่างหะย่างห่านน้ำ กกผักขาก่อนนะครับ หยอดงามๆครับผักขาก็ได้ ทางพี่ก็แม่นบักทั่ว ครับผมบักทั่วปลูกใหม่ พามันขึ้นข้างพร้อมแล้วครับ ใช้ได้ปลูก ปลูกได้ ไว้ ให้มันขึ้นข้างนะครับปลูกได้เสร็จแล้วก็เอามาพันเลยครับเอามาพันน้ำกกมัน นี่พันพันพันซื่อๆได้บ่แม่นมัดได้ครับ <laughs> ครับผม ไป ไปเบิ่งไฮไลท์ของงาน ครับผม นี่ครับแนวสีผ้ามาเบิ่ง อันจอยได้ อัน ต้นน้ำก้งมาจากเมืองเหนือนะครับ พอเอ็ม แม่กับพี่สาวพรานจ่อยส่งมาให้ครับนี่ครับ อยากกินยำยวมอยากกินน้ำก้ง เมื่อบ้านบ่ไปกินมาทันจากเทีย นี่ครับ มาอยู่สองกกครับผม ซื่นดีอยู่ด้วยครับ ปลูกไว้ได้หลายมือแล้วครับนี่ปลูกไว้ได้ สามสี่มือเลยนี่ ยังค่อยถ่ายให้เบิ่งนี่ครับนะครับ พอได้อยู่งามอยู่ มันก็ฟื้นอยู่ดอก ตอนเพิ่นส่งมาจากเหนือใหม่ๆกว่าจะมาฮอดพรานจ่อยได้สามสี่มือนะครับ ใบนี่เหลืองมืดเอาโลด <laughs> ครับผม ต้นง่วม ต้นน้ำก้งนะครับ ครับผมอันที่จริงเพิ่นซื้อมาสามก๊กคนละ แต่ว่าเพิ่นบอกให้ส่งมาแค่สองก๊กไหม <laughs> ครับผม ปลูกอันนี้ก็แนวบังแดดไว้ก่อน ไม่ให้มันถึกแดดคักอันเนี้ย ย่านมันขันมันถึกแดดคักแล้วมัน สิเหี่ยวอันนี้ครับ ให้มันถึกแดดพ่อลำไรพ่ออันนี้นี่พ่อ เป็นช่วงเป็นช่วงนี่ครับ ขันมันถึกแดดคักๆนี่มันสิ มีอาการเหี่ยว ตายได้คือกันล่ะครับ ครับผมนี่ครับ อัน กก หน่อไม้ไผ่ลืมแรงไผ่กิมซุงพรานจ่อย ขยายมาไว้ทางพี่เลยครับ ตรงนี้กก แม่มัน กกลำแม่กกกอไผ่กกกอแม่มันอยู่ทางคนครับผม <laughs> ครับ ขยายได้หลายกกอยู่เลยครับพี่ครับเป็นแถวเลยครับไปพุ่นแล้วครับ แต่กกเดียวแต่กอเดียวนี่ก็กินแทบบ่ทันอยู่ครับ อันนี้คันมันเป็นขึ้นมาเนี่ยเบ้ยเจ้าว่าจะกกนี่เจ้าว่าจะกอนี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกอยู่ ฟังทั้งพี่หกกอไหมครับ สุดยอดครับอันนี้เริ่มออกนอแขนงแล้วนี่ นี่นอแขนงมันออกมาแล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็ลำแม่ก็ออกมาครับ นี่อันนี้เป็นเอิ้นนอแขนงคันปลูกแล้ว ลงดินแล้วคันมันออกมานอแรกนี่มันสิเป็นจังซี่ล่ะนอน้อยๆเขาเอิ้นนอแขนงครับผม นี่หลังจากนอนี่ออกมาแล้วเดี๋ยวใหญ่แล้วเดี๋ยวจักหน่อย นอ ไผ่มันก็สิออกมาครับ จะกลายเป็นลำแม่นะครับสิเอาลำแม่ไว้อยู่ กอหนึ่งก็สิบ่เกินห้าหกเล่มคือว่านั่นล่ะ เต็มที่ก็สิเจ็ดเล่มทำนั่นล่ะ ครับผมแต่ละกอก็ได้ พอพรานจ่อยก็ ปลูก ส่ำนี้แหละครับ ข้างคูสระนะครับ สระน้ำพรานจ่อย บ่เต็มเป็นจักเที่ยโอ้ ต้นยางนาต้นนี้ก็ปลูก ไว้แต่โดนแล้วเด้ครับหลายปีแล้ว ใหญ่ส่ำนี้นึงไหมบ่ทันได้ท่วมหัวอยู่ มีอยู่กกเดียวล่ะครับป่ากล้วย ใหญ่กว่าหมู่ครับผม อยากกินหยังอยู่ในสวนพรานจ่อยนี่บ่อึดล่ะครับ น้ำคูสาน้ำป่ากล้วย มีแต่แนวกินครับผม <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ